คู่พระนางต่างวัยรักไร้ปัญหาแต่ล่าสุดตอบแล้วทำไมไม่พร้อมแต่ง เป็นคู่จิ้นที่ตอนนี้เลื่อนสถานะมาเป็นคู่จริงแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มขาร็อก โตโน่ ภาคิน กับหวานใจ นิชา ณัฐนิชา คู่นี้เปิดใจคบหากันมาอย่างยาวนานหลายคนก็ต่างพากันลุ้นความรักของทั้งคู่จะได้แต่งงานหรือมี plan แต่งงานหรือยัง ล่าสุดโตโน่ได้เผยว่าไม่พร้อมมีลูกหากประเทศยังมี PM 2.5 และยังไม่มีแผนแต่งงานในเร็วๆนี้ อยากทำสิ่งที่คิดไว้ให้เต็มก่อนถึงเวลาหากแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรไม่ได้ถ้ายังอยากมีตอนนั้นค่อยคิดอีกที เคยพูดไว้กับนิชาว่าถ้าเรายังมี PM 2.5 และประเทศของเรายังติด1 ใน 10 ของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงในทะเลมากที่สุดในโลกเราอย่าเพิ่งมีครอบครัวมีลูกเลย เพราะถ้าเรามีลูกเราไม่อยากลูกต้องสูดอากาศนั้นเข้าไป อันนี้พูดจริงๆพูดให้เห็นภาพรวมเวลาเกิดโลกเดือดโลกร้อนคนมีตังไม่ลำบากหรอกบ้านผมร้อนก็เปิดแอร์ร้อนก็ขับรถยนต์ไปทำงานแต่คนลำบากคนไม่มีตังเขาต้องมาจ่ายค่าไฟเพิ่มมาหาเงินซื้อรถยนต์เพราะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหวผมเลยคิดว่าช่วยกันเถอะเพื่อที่เราจะได้มาวางแผนครอบครัวในรูปแบบใหม่ ส่วนนิชาเขาเห็นด้วยเขาบอกว่าก็จริงนะโตโน่และที่สำคัญคือจริงๆแล้วน้องกำลังมีไฟในการทำงานเราก็กำลังมีพลังมากๆอยากให้โฟกัสในสิ่งที่กำลังทำอยู่ยังไม่อยากให้มาคิดถึงเรื่องของเรามากนักถ้าแต่งงานไปแล้วจะไม่มีลูกถ้าสิ่งแวดล้อมยังไม่ดีแต่จะแต่งปีนี้ถูกไหมคือจะแต่งก่อนมีลูกไหมจริงๆแล้วแต่งงานยังไม่ได้กำหนดว่าจะแต่งตอนไหนทุกวันนี้ก็มีความสุขในทุกวันอยู่แล้วผมโชคดีมากๆที่มีนิชาในชีวิตแต่ว่าแผนการแต่งงานยังไม่คุยกันแต่เรื่องลูกคุยกันจริงๆว่าถ้าแต่งงานแล้วถ้าอากาศสิ่งแวดล้อมยังไม่ดีเราอยากทำให้เต็มที่ก่อนถ้าเกิดว่าเราทำเต็มที่แล้วแก้ไม่ได้เราสู้ไม่ไหวค่อยมาตั้งสินใจตอนนั้นก็ไม่ยากการแต่งงานจะแต่งตอนไหนเป็นเรื่องเล็กเรื่องที่สำคัญคือการที่เราจะทำยังไงให้กรุงเทพและเชียงใหม่ไม่ติด1 ใน 10ที่มี PM 2.5 สูง ทะเลบ้านเราสะอาดไม่ฟอกขาวเรื่องนั้นผมว่าสำคัญกว่า ส่วนเรื่องแต่งงานค่อยว่ากันเรื่องงานแต่งทีมชุดต้องเป็นยังไง ก็คิดง่ายๆบางทีถ้าเราอยากจะช่วยลดโลกร้อนเราใส่ชุดเดิมๆก็ได้อย่างสูทตัวนี้ผมใส่ออกงานมาประมาณ8งานแล้วมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งประหยัดเงินด้วยนิชาเองเขาก็เป็นคนไม่ฟุ้งเฟ้อใช้กระเป๋าผ้าคือเขาก็มีมุมน่ารักของเขาอยู่แล้วครับแต่ในเรื่องของแฟชั่นของนิชาผมก็ไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นครับ